อืม จุดนี้คือจุดที่เขาจะใส่กรงแล้ววะเนี่ย
แม่น ไปเอาลำนี้เหรอ
ลำนี้จากใส่เนี่ย
ไปเอามาจากปากซุ้ม
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกห้าครับ เรามาอู่ต่อเรือช่างอินทรีนะครับ ทราบว่า มาบ่ทัน <laughs> มาบ่ทันเรือของสุรินทร์ไปแล้ว เออ โอ้ในเรือของ อุบลครับ โอ้ เห็ดลำได้ไหนมื้อนี้
โอ้จะหาส่งให้สิบสอง
โอ้เห็นแต่เพื่อนเอารูปลงโอ้ยมาบ่ทันแล้ววะเพิ่นไปกับไผเนี่ย
อ๋อ อันไปกับตะหนึ่งว่า
บ่
ก็เลยส่งไปกันใส่กรงต่อ
โอ้ใส่กรงลำนี้
ครับ
เสียงว่าตัดไว้แล้ว
ยังเฮ็ดไปน้ำผมเฮ็ดไปเดียว
โอ้โอ้เพิ่งได้กรงนึง อันนี้คือวัดไว้แล้วบ่เนี่ย
ครับมันได้หลายตัวอยู่ได้หาตัว ได้เช็คไปนะ
ซุม ซุมไม้อั่น เอ่อไม้เก่าๆเน่าๆเอาออกหมดแล้วบ่เนี่ยไม้ไม้ที่เสียนี่หรือหรือต้องเบิ่งอีก
ต้องได้เบิ่งอีกครับ
โอ
ไม่เน่าหลาย
้ อืม
ประเมินผิดขนาด
<laughs>
ตอนที่แรกผมคิดว่ามันน่ะพุกัน
อ่า
เวลาเขาใส่ปั๊บออกไปแล้วพุหลายกว่า
ส่วนนี้ใหม่ใหม่หมดเลยเหรอวะเนี่ยตอนนี้นี่ไปฮอดพุ
ใจจริงเลยอยากได้หลายกว่านี้ไม่เขาได้ออกมาหน่อยเดียวเนาะ
<laughs> อ่า
ไม่เขาได้ออกมาบ่อย
อ๋อไม่ไม่เพื่อนเอามาเองวะเนี่ย อ้า
ไม่ออกมาน้อยนิดเดียวไม่โกงของผม
ว
ต้องเลยแต่งไปน้ำดันไปน้ำดูนะ
อืม ฝั่งทางนี้เป็นสูงๆกว่าใช่ปะตรงสายไฟนะหรือตาไอ้เขวะ
มัน สลับกันนี่
สลับกันบ่
เออย่างมือเขาพุ่นบ่
เอ้าบ่ <laughs> อย่า
มันค้อนเก่าเนี่ยมันมันคือเนื้อประกอบที่ค้อนเก่ามันยังไม่ค้อนกันนี่ด้วย
อ่า โอ้
เอาให้มันพอกันเป๊ะอะไร
อ่า เออ จุดนี้ครับที่แรกผมเบิ่งว่าตรงนั้นมันสูงกว่า ตัวนะ เพิ่นว่าต้องมาเบิ่งมุมนี้ อ่า
เจ๊
เออ
หลอกตาเราอะบัดนี้
เออ เป็นน้ำตาอีหลี เออ
เขาข้างวัด
อืม
ครับ ครับบริสูงเขาป่าช้าป่าช้านานุ
อืม
มันเห็นยากเลยที่เรือประกอบ
ขุดเสียบ
ถ้าเจอคอนมาดีก็ดีถ้าเจอคอนแบบนี่เนาะแบบ
มันคือไม้คือเป็นแนวนี้อะเนี่ย
ก็นี่นะสภาพ
<coughs> บ่ คือบ่เรียบบ่ซังซะดอก มัน
โอ้ห้อยอีแม่เขาซับอันนี้
อ๋อ แล้วจะมาคัดอีก
แต่ว่าไม้มันบ่ดีไม้มันบ่ละเอียด
แต่ใช้ได้อยู่
บ่ได้ก็ต้องได้มัน
<laughs> ไม้หมดแล้ว
อืม
<chuckles> เออ
แต่ก่อนคอนมันน้อยโอ้ เขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้าเบิกลาย เบิกลายมันแตก
ความหนาเนี่ย อันนี้ยังสิเอาเข้าอีกแล้วนี่
พอแล้วเขานี่แล้วนี่จ้ะ
เอาส่ำนี้เลย
เข้านั่นนี่ บอนี่นะใส่ไปใส่มาเขาใส่โกงมันแข็งก่อน
ใส่ไปใส่มา อืม
ผงมันบ่เท่ากันนะคุณว่าผง ผงเขาเรียกตัวนี้ เฮ็ดยาก
เอ๊ะ
เอาพุ่งมันบ่เท่ากันนี่คอนมันบ่มีอัน ถ้าถ้ามาแหกตัวนี้พุ่นเลยแบบ
ลำนี้คือบ่คุ้นตาปานใด
อืม
มา
เอามาใหม่ว่านี่
มาใหม่แล้ววะ เออ
อย่างฝนตกนี้ ใส่เบิกเจ้า
โอ
ทิ้งเป็นย่างเลย
้ สิได้เฮ็ดเรือโลหะอีกบ่นี่ คือมี คือมีเหล็กมานั่นแล้ว
โอ้นี่นี่แต่เล็ก
อ๋อ
เรือ
<chuckles>
อืม
เออ
เข้าดันออกมาใส่ใส่
อ่า
ว้าว
ดูกงูหมู่นี่ต้องได้เสริมขึ้นอีกแล้วนี่ หรือว่าเอา
เสริมแล้ว
เสริมคำมันเท่ากัน
ฮะ เอาใส่กรงมาก่อนก็ได้
อืม อ๋อ
อย่างนี้เฮ็ดยากคอนกับเนี้ย ถ้าคอนมาสวยเฮียวก็สวย ถ้าคอนมาไม่สวยก็ เฮ็ดเครื่อง ก็บางแค่คอนมันจะเป็นอันนี้นะไปเบิ่งดีๆมันมีสามมีสาม
เออ
เดี๋ยวนะ
หายัง <laughs> โอ้
คอนไม่สวย
ปรับอีกบ่
คัด
อืม
ตัดไปนะผมนะ ผมได้หาหกตัวผมจะตัดมาใส่เลย ผมย้อนว่าฝนตกบน
โอ้ยยันบุเรืออยู่นี่งึมมาปานนี้ละ มึงครับฟ้า อยู่หน้ากล้องอาจเสียอันนั้นครับ อยู่หน้ากล้องคือมันแจ้งไงแต่จริงๆมันมืดนะครับมันครึ้มนะ เนี่ยอ่า คือฝนตกเนี่ยครับ น่าจะพายุละ เข้ม ช่วงนี้มีแต่พายุแล้ว
งานเลย
ก็เหือของ สุรินทร์ครับไปแล้วลำอื่นน่าจะยังนะนะครับ ลำอื่นยังไม่ได้ขยับอ่าดูกงูยังคือเก่านะครับ เออนี่สร้างเห็ดเนี่ย สร้างเอาเหือของอุบล อ๋อยะ โอ้ อืม
ต้องค่อยๆคัดค่อยๆเห็นนะ เพราะว่าเขาบ่ค่อยมีใครอยากปานนั้นเด้
อืม
เขาบ่ค่อยมาใส่ใจละเอียดบางช่างเขา
เอาเลย
เขาสิบ่มาใส่ใจนี่มันเขาเสียบๆบอกว่าเสียบๆหนาๆแล้วก็เอ้ยเขาบ่มานั่งไล่อย่างนี้เด้
โอบเลยบัดนี้เอากาว อ๋อ
แม่นนะ เสียเวลา
อ่า
แต่ว่ามันเสียเวลาเขาแล้วเขาได้กัน
จุดนี้คือจุดที่เขาจะใส่กรงแล้วบัดนี้
แม่น เขาเขียนเลขเขาวัดมาแล้ว
อ้าว นะกรง
เลิกงานเลิกงาน
เลิกงานละ โอ้ สุดไปน้ำตาหนึ่งสุดอก
เที่ยง บ่ได้ไป จะหามาเมื่อวานนี่
มาจากใด
ไปเอาลำนี่เหรอ
ลำนี้จากไสเนี่ย
ไปเอามาจากปากซุ้ม
ปากซุ้ม
เลย
โอ้เลย
เด้ พอมันหลอกตายเนาะ
อ่า
ไม่ได้เบิ่งเขากินผมสลับให้นี่
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
อ่า
นะ อันนี้สลับด้วย เห็นปะ
อืม
ใกล้เคียงเหรอวะ
อืม
อันนี้
ของเก่ามันดี
<laughs>
เรือมันได้
โอ้ฝนตกแล้ว
โอ้พี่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 มันเอาจริงว่ะ
ฝนตกแล้วเก็บของเก็บของ <laughs> ฝนตกกับบาดนี้ครับ เอาละ
กูได้เดี๋ยวกูได้เดี๋ยว
บ่ได้บ่ได้ ฝนตกครับก็น่าจะเอาไว้สำนี้ก่อนนะครับ มีเหือเข้าใหม่ลำหนึ่งครับจากปากชมเลยนะครับ ก็มีเหือออก ไปลำหนึ่งของสุรินทร์เนาะ เอาที่เรือยังคือเก่าเมื่อนี้สร้างเขตเหือของอุบลครับ ฝนมาแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันมือใหม่ครับ สวัสดีครับ